สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เอารถมาส่งให้ลูกค้านะครับทุกคน อยู่ที่ อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีนะครับทุกคน เกียร์ออโต้ครับแอร์เย็น นะครับ ต้อง คือก็มีหลายสายนะครับทุกคน แต่อยู่ไกลๆทั้งนั้นนะครับอยู่เหนืออยู่ หนองคายอยู่ลำปางเนี่ยครับทุกคนต้องขออภัยจริงๆด้วยครับ ผม ส่งได้จริงๆก็ส่งได้นะครับแต่ไกลเกินไปก็ผมไม่สะดวกครับทุกคนเพราะว่าผมที่บ้านผมก็ ขายของด้วยครับ ถ้าระยะถ้า ไม่เกิน300กิโลนะครับผมยังพอส่งแล้วนั่งรถตู้กลับได้อะไรได้นะครับแต่ถ้าไกลๆเนี่ย ต้องขออภัยนะครับ <laughs> ทุกคนที่ทุกสายนะครับที่เข้ามาชอบถูกใจกันนะครับ ตอนนี้ก็ ออกเดินทางได้สักพักครับทุกคนผมไม่ค่อยได้ ทำคลิปในการปิดการขายเท่าไหร่นะครับทุกคนเพราะส่วนใหญ่แล้วลูกค้าก็จะมาจบที่หน้าบ้านนะครับผมก็มีแค่คลิปที่ถ่ายออกจากหน้าบ้านว่าปิดการขายนะครับแต่ไม่ค่อยได้ขับส่ง ไม่ค่อยได้ทำคลิปขับส่งเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ มีโอกาสก็ถ่ายคลิปสั้นๆนะครับทุกคนในการขับส่งลูกค้านะครับเมื่อวานลูกค้าก็ได้มาลองแล้วนะครับเพราะว่าเขาอยู่ข้างต่างอำเภอครับผม เขาก็พาแฟนเขามาลองมาขับมานั่งมาดูก็ถูกใจนะครับทุกคนก็เลย ให้ผมขับส่งเพราะแฟนเขายังขับไม่แข็งนะครับ ก็เลยขับมาส่งให้ลูกค้าที่บ้านนะครับทุกคน ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ FC ทุกคน นานๆจะทำคลิปส่งมอบ ขับส่งลูกค้านะครับอันนี้ จบที่บ้านก็ดูรถที่บ้านลองขับกลับได้เลยครับทุกคน กำลังเดินทางครับตอนนี้ก็ ไม่ไกลบ้านเท่าไหร่นะครับต่างอำเภอนะครับทุกคน ก็ที่ขับส่ง ก็มี ปราจีนนะครับ สระบุรี นครนายก อย่างเงี้ยกรุงเทพอย่างเงี้ยครับผม <laughs> ก็ช่วง ตอนนั้นผมก็ไม่ ทำแต่คลิปรีวิวรถนะครับไม่ค่อยได้ทำคลิปขับส่งลูกค้าสักเท่าไหร่นะครับตอนนี้ผมก็เลยนึกออกแล้วว่า ทำคลิปส่งลูกค้าด้วยบ้างดีกว่านะครับแต่ทำคลิปแต่รีวิวอย่างเดียวเดี๋ยวบางทีบางคันแล้วลูกค้าเห็นยังโทรมาอีกนะครับ ว่าขายไปยังผมก็ต้องคอยบอกว่าขายแล้วนะครับทีนี้เวลาลูกค้าทุกคนนะครับได้ดูคลิปจะได้รู้ว่าคันไหนได้ขายไปแล้วมั่งนะครับทุกคนแต่ผมจะทยอย เอาคลิปลงในช่องนะครับทุกคนให้ทุกคนได้ รับชมกันนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับทุกคนฝากไว้ด้วยนะครับ ช่องเล็กๆครับทุกคน รถบ้านราคา เขาเรียกว่าราคา มิตรภาพครับทุกคนผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับทุกคน ก็พยายามจะทำคลิปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับผมก็ ยังไงล่ะ <laughs> ยังตัดต่อคลิปหรือยังทำคลิปไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคนขอบคุณมากๆที่ ทุกคนนะครับที่เป็น FC ที่โทรมาคุยกันก็มีนะครับโทรมา ว่าผม ชมผมว่าผมรีวิวรถชัดเจนดีก็ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณพี่ๆด้วยครับมีหลายคนเลยนะครับผมจำชื่อไม่หมดนะครับโทรมาให้กำลังใจกันแล้วก็ชมในการรีวิวรถผมนะครับขอบคุณมากๆครับทุกคนตอนนี้ผมขับรถอยู่ครับก็ยังไม่สะดวกอะไรมันอันตรายนะครับขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับทุกคนขอบคุณครับสวัสดีครับ